สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่พลนะคะวันนี้นะคะพี่ก็มาที่พัทยานะคะนี่พี่ก็อยู่ในโรงแรมแกรนด์มิราจนะคะ พี่ก็จะเปิดเข้าไปแล้วนะ โอเคน้องๆนี่คือห้องของพี่นะคะ อ่ะเข้ามาได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นพวกแขวนเสื้อผ้านะคะ นี่เป็นพวกแขวนเสื้อผ้านะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น พวกที่แบบล้างมือแล้วก็แบบอาบน้ำอันนี้ก็คือห้องอาบน้ำนะคะแล้วก็ทางโรงแรมเขาก็จะมีสบู่ให้โดยตรงเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้แบบในการทำจะนั่งทำมาก็ได้นะคะเขาก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยค่ะตอนนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนะคะเนี่ย
ไฮไลท์คือวิว
เป็นเตียงอะค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะเหมือนนอนอาบแดดแต่ว่านี่เราอยู่ในห้องพักนะคะเนี่ยเขานอนอย่างเงี้ยกันนะคะแต่ว่าพี่ตัวเล็กโอเคทุกคนส่วนอันเนี้ยน้องๆนี่ก็คือแบบเปิดเข้าไปนะ เปิดยังไง ป้าคะนี่เปิดยังไง โอเคทุกคนมาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะออกมาเลยค่ะแต่ไกลๆอันนี้นะคะก็จะสวยมากเลยค่ะดูสิคะมีสระว่ายน้ำให้ด้วย นี่นะคะแล้วก็เป็นโรงแรมอื่นๆที่เราเห็นนะคะก็น่าจะคือเกาะนะคะ ดูสิคะมีอะไรด้วย เดี๋ยวพี่จะลงไปแล้วนะ เดี๋ยว นี่นะคะนี่เดี๋ยว แล้วนี่ก็จะมีแบบอันนี้เป็นของจริงเลยอะแต่ว่าอันนี้เขาแบบมามันไม่ได้พักกันมาก็อาจจะนอนกันอย่างเงี้ยค่ะแบบนอนดูนะแต่ว่าพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันแบบหลุดกันนะคะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ